วันนี้ก็จะมาซักผ้าให้ดูนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Amwayhome นะชุดในการทำความสะอาดผ้าเนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดแล้วก็รู้สึกมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ยังไง วันนี้จิ๊บก็มีผ้าเนาะตะกร้านี้นะคะ นับแล้วก็จะอยู่ที่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 ชิ้น แล้วก็จะมีที่อยู่ในถุงถนอมผ้าอันนี้ด้วยเนาะนะคะ ก็ประมาณตีซะ ประมาณนี้แหละ15-20ประมาณนี้เนาะแล้วก็ แต่จริงๆแล้วปกติจะซักเยอะกว่านี้นะแต่อันนี้คือแยกสีปกติก็จะแยกสีสีเข้ม ผ้าสีขาวแล้วก็ผ้าสีสันแบบนี้นะคะ แต่ก็อันนี้ก็คือจะเป็นอันนี้จะเป็นผ้าสีเข้ม มันก็เลยจะน้อยหน่อยเนาะสำหรับวันนี้ ทีนี้ เครื่องซักผ้าที่บ้านเนี่ยแล้วแต่ที่บ้านเลยนะ ที่บ้านเนี่ยใช้แบบฝาบนอยู่นะคะ ก็คือว่ามันจะทนทีนี้มันจะมีช่องให้เราใส่ผงซักฟอกใช่ไหม เราจะไม่ใส่ในนี้จิ๊บจะไม่ใส่ในนี้ เพราะว่าจะเจอปัญหาก็คือว่าไม่ต้องแอมเวย์หรือไม่แอมเวย์หรอกพอเราใส่ไว้ในนี้ปุ๊บน้ำเวลาเราใส่ผ้าลงไป แล้วน้ำมันไหลลงมา ผงซักฟอกมันจะไปติดอยู่ในผ้าของเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้ติดแล้วก็เป็นคราบเนาะทีนี้เทคนิคแก้ก็คือว่าใส่ ไปก่อนใส่ผงซักฟอกลงไปก่อนนะคะ โดยที่1ช้อนของเขาแค่นี้เอง อันนี้คือผงซักฟอกแบบผงนะ แบบชนิดผงเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนะคะ ว่ายังไง วันนี้ผ้าประมาณ 20 ชิ้น 15-20 ชิ้น ใช้แค่ครึ่งช้อน เท่านี้นะคะ ใส่ลงไปก่อนปึ๊บ แล้วก็อันเนี้ยด้านเนี้ยของเขาจะเป็นตัวหนีบแบบนี้นะคะ ก็หมุนหมุนถุง แล้วก็หนีบไว้ลักษณะนี้ อุ้ยหลุด ลักษณะนี้มันก็จะล็อกไม่ให้อากาศเข้า นะคะ หนึ่งมันหนักเอาใหม่เนาะอย่างนี้เนาะอันนี้คือถุงผงซักฟอกนะคะ เราก็หมุน แล้วเราก็หนีบเอาไว้แบบนี้นะคะ มันก็จะอย่างนี้นะคะไม่ให้อากาศเข้าเนาะก็จะทำให้ผงซักฟอกของเราไม่แข็งไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ผ้าลงไป ปุ๊บ ถ้าอันไหนที่มีคราบสกปรกนะ ถ้าอันไหนที่มีคราบสกปรกเราก็ใช้ pre wash ก่อน แต่อันนี้มันเป็นผ้าสีเข้มเนาะ ก็จะไม่ได้ใช้นะคะ เทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการใช้ Amwayhome SA8 นะคะ ก็คือการซักหลายน้ำหน่อย คือเราใช้ผงซักฟอกแค่นิดเดียว แต่เราใช้หลายน้ำมากขึ้น เพราะว่ามันเหมือนแบบมันไม่ใช่แค่ซักผงซักฟอกออกนะ จริง ๆ ของเราอะซักน้ำแค่ไม่กี่น้ำก็ออกแล้ว คือซักแค่คือใช้น้ำน้อยมาก แต่ที่จิ๊บใช้น้ำเยอะเพราะว่า รู้สึกว่าผ้ามันจะใสขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อันนี้ก็จะตั้งเป็นโปรแกรม คือไม่ได้ใช้โปรแกรมอัตโนมัติเลยนะ ก็จะแช่ก่อน ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรแช่ เพราะว่าถ้าเกิดแช่ปุ๊บเนี่ย ผงซักฟอกเนี่ยมันก็จะเข้าไปขจัดพวกคราบไขมันคราบโปรตีนคราบสกปรกก่อนนะคะ มันก็จะสะอาดขึ้น สะอาดขึ้นจริง ๆ ถ้าใคร ใช้ SA8 Home ไม่ประทับใจนะ ลองแช่ผ้าดูนะคะ แล้วก็ใช้ซักสามน้ำเลย รับรองขาวใสสะอาดนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเนาะนะคะกดปุ๊บแบบนี้น้ำก็มาแล้วมันก็จะ sensing ของมันทีนี้มาดูอธิบายตัวเครื่องนิดนึงเดี๋ยวขอ stop ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเสียงรบกวนนะคะ อธิบายไม่ใช่ตัวเครื่องตัวผงซักฟอกนิดนึงนะคะว่าอันนี้ ที่เป็นแบบผงเนี่ยกล่องใหญ่ขนาดเนี่ย3 กิโลกรัมนะที่บ้านเนี่ยใช้ประมาณเกือบปีค่ะจริงๆอ่ะจะเขียนเอาไว้ แต่กล่องนี้ลืมเขียนแฮะเพิ่งเปิดได้ด้วยแล้วก็ซักผ้าเยอะมากเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุก3วันมีผ้านวมนะคะปอกผ้านวมเนาะแล้วก็ ผ้าห้องน้ำอะผ้าอะไรนะผ้าเช็ดเท้าต่างๆนะคะซักทุกอาทิตย์แล้วก็มี kitchen towel พวกเช็ดมือผ้าเช็ดมืออะไรที่ใช้ในครัวนะคะซักทุกอาทิตย์แล้วก็นอกนั้นก็คือผ้า daily ผ้าทุกวันผ้าม่านซักเดือนละครั้งอย่างนี้เนาะใช้เยอะมากยัง แค่เกือบยังใช้ประมาณเกือบปีอะคิดดูดิแล้วแบบกล่องนึงอะ1,500ประมาณนี้เนาะจำราคาไม่ได้เดี๋ยวโพสให้นะคะ คุ้มมากๆเนาะนะคะแล้วก็ไม่กล้าใช้อันอื่นเพราะว่า มันไม่มีสารพิษตกค้างไม่มีฟอสเฟตไม่มีคลอรีนมันทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ทำลายผิวเราไม่ตกค้างในเนื้อผ้านะคะแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมพวกนี้ ผงซักฟอกน้ำผงซักฟอกที่เราล้างออกไปเนี่ยนะตามไปทิ้งในท่อเนี่ยนะมันจะสลายเองได้ตามธรรมชาติคือมันเป็นชีวภาพอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะส่วนอันนี้ SA8 Pre-Wash เนี่ยก็จะไม่มี CFC นะคะก็คือเขย่าก่อนปุ๊บขจัดคราบตามคอเสื้อคราบช็อกโกแลตคราบเปื้อนไขมันคราบอาหารต่างๆลิปสติกหมากฝรั่งเนี่ยฉีดเอาไว้เลยนะถ้าใครเคยดู demo นะ ใครเคยดูสาธิตสินค้านะ ก็คือเขาจะมีสาธิตฝรั่งหมากฝรั่งเนาะหมากฝรั่งติดผ้าทำยังไงอะไรเงี้ยนะคะใช้ SA8 เนี่ยออกมาเป็นก้อนเลยคือไม่ซึมเข้าไปในเนื้อผ้าเลยนะคะ คราบหมึก ปากกาอะไรแบบนี้นะคะออกชัวร์ป้าบนะคะแล้วก็คือมั่นใจได้เลยคือที่บ้านใช้แบบนี้มานานแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนนิดนึงอันนี้ SA8 ที่เป็นผงซักฟอกนะคะผงซักฟอกแบบที่มันเป็นผงแบบนี้นะมันจะไม่กัดสีนะมันจะทำให้ผ้าเราเนี่ยยังคงมีสีสันสดใสผ้าขาวก็คือขาวจริงอย่างนี้เนาะนะคะคือมันจะขาวขึ้นใสขึ้นสว่างขึ้นเรารู้เลยว่าผ้าจะไม่ค่อยเก่าอย่างนี้เนาะนะคะแล้วก็ถ้าใครเคยดูสาธิตอีกเหมือนกันสาธิตสินค้าตัวนี้นะเขาจะบอกเขาจะสามารถที่จะระเบิดตัวเองได้คือผงซักฟอกเขาจะมีรูพรุนหุ้ยเวอร์เนาะนักวิทยาศาสตร์คิดว่าทำยังไงให้มันละลายได้เร็วอะไม่จับตัวเป็นก้อนก็เราลองเอาใส่น้ำเทียบกับผงซักฟอกยี่ห้ออื่นเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูนะคะ ปุ๊บลงไปปุ๊บมันจะสามารถระเบิดตัวเองขึ้นมาได้ไม่ใช่ระเบิดแบบปุ้มอย่างนี้นะคือว่าเขาจะสามารถคือน้ำมันจะแทรกตัวเข้าไปในผงซักฟอกได้ดีมากแล้วเขาจะสามารถละลายตัวเองได้ดีอย่างนี้นะคะก็คือถือว่าประทับใจมากแหละส่วนแบบนี้เป็นแบบเหลว แบบเหลวสำหรับต่างกันยังไงกับแบบผงก็คือสำหรับผ้าที่ต้องการการทนุถนอมเช่นพวกชุดชั้นใน อะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆผ้าที่ซักมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้ก็ใช้ซักเครื่องได้นะเขาบอกว่าถ้าตามในแคตตาล็อกเลยนะเขาบอกว่า1ฝาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะใช้ได้ทั้ง100ครั้ง1ขวดเนี่ย เวอร์เนาะ100ครั้งแต่เราใช้ไม่ถึง1ฝาอยู่แล้วนึกออกปะคือ1ฝาคือมันต้องใช้กับผ้าปริมาณเยอะมากอะ แต่ที่สำคัญก็คืออันเนี้ยมันสามารถที่จะทาเอาไว้ที่สมมติเราไม่ได้ใช้ P wash เราคอเสื้อเราเลอะคอเสื้อมีรอยดำเราเอาอันเนี้ย ตอนเปียกนะทาไว้ก่อนได้คือสามารถขจัดคราบเปื้อน ก่อนการซักได้ด้วย แต่ว่า ถ้าถามนะโดยส่วนตัวก็คือว่าคิดว่าอันเนี้ยสะอาดสุดนึกออกไหมอันเนี้ยสะอาดสุดเพราะอันเนี้ยมันถนอมผ้าแบบนี้เนาะอย่างของลูกนะคะตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยจะใช้ LOC ซักนะคะเพราะว่าเขาจะมีข้อห้ามนิดนึงอันเนี้ยเขาจะมีคุณสมบัติในการขจัดพวกคราบผ้าไหม อย่างนี้เนาะ ไม่ใช่คราบผ้าไหม เขาจะมีคุณสมบัติในการขจัดคราบโปรตีนดังนั้นผ้าไหมที่มันทำมาจากโปรตีนสัตว์เนี่ยมันจะย่อยสลายเร็วก็คือผ้ามันจะเปื่อยเร็วแต่ว่าที่บ้านก็ใช้นะก็จะใช้อันนี้ก็ใช้อันนี้ด้วย ก็ยังไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าคือไม่ได้อาจจะไม่ได้ใส่บ่อยแต่ถ้าใครที่ใช้ผ้าไหมเป็นประจำก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าผ้ามันอาจจะเปื่อยเร็วแต่ถ้าเกิดผ้าธรรมดาปกติทั่วไปมันจะขจัดพวกคราบไขมันคราบโปรตีนจากสัตว์เนี่ยได้ดีก็คือของเรานี่แหละเนาะนะคะแล้วก็ ผ้าอ้อมเด็กเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่เคยต้องซื้อ พวกน้ำยาซักผ้าเด็กเลยนะคะก็คือใช้ LOC ซักก่อนในช่วงแรกๆเนาะนะคะแล้วก็พอโตขึ้นมาอีกหน่อยก็เปลี่ยนมาใช้อันนี้แต่ใช้ปริมาณที่ไม่เยอะแล้วก็ซักน้ำ หลายน้ำหน่อยอย่างเงี้ยนะคะคือเราก็มั่นใจว่าปลอดภัยแน่ๆเนาะนะคะก็เดี๋ยวจะโพสต์สินค้าราคาสินค้าแล้วก็รายละเอียดเอาไว้ให้ด้วยนะคะใครมีอะไรสงสัยเนาะก็ถามมาได้เลยนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเรามาใช้ เขาเรียกว่าอะไรชุด Amway Home ในการดูแลบ้านในการดูแลคุณภาพชีวิตให้กับตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวกันเรา ให้กับคนในครอบครัวเรากันค่ะสวัสดีค่ะ